สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อยู่ในสวนกันเช่นเดิมนะคะ วันนี้พามาท้ายสวนนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนูฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ เราจะพบกันทุกวันนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ใครชอบชื่นชอบบอนสีนะคะ ก็เข้ามารับชมกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูก็จะพาไปชมบอนสีภายในสวนเช่นเดิมนะคะทั้งกระถาง4 นิ้วแล้วก็บรรดาแม่พันธุ์ต่างๆนะคะ ก็จะได้เห็นฟอร์มตอนโตด้วยนะคะ ฟอร์มตอนต้นลูกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นหัวใจมังกรนะคะ มีแบ่งต้นละ80 บาทค่ะ จะกัดสีมาแบบนี้แล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มนเทียนทองนะคะ สวยมากนี่ นะคะอันนี้คือยังกัดไม่เต็มเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเริ่มกัดสีแบบนี้แล้วนะคะสำหรับมนเทียนทองก็มีแบ่ง150นะคะ กระถาง4 นิ้วบัวแก้วค่ะนี่นะคะตอนโตอ๋ออันนี้ออกดอกถึงว่าทำไมใบกลางเล็กจังนะคะ ถ้าออกดอกแล้วใบเขาจะเล็กลงนะคะ ใบใหม่อะค่ะ ใบยอดสุดนะคะ อันนี้ก็พญานาคราชนะคะพญานาคราชตอนนี้เริ่มมีแบ่งแล้วนะคะ กระถาง4 นิ้วอยู่ที่80 บาทนะคะพญานาคราชเป็นไม้กาบนะคะ กาบชูๆแบบตะลับ ใบตะลพัดนะคะ แบบนี้นะคะตะลปัดนะคะตะลปัดคล้ายตะลปัดขออภัยพูดผิดนะคะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ สีโทนแบบแดงๆนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าเฉลิมพระเกียรตินะคะ มันจะไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยๆนะคะ ตัวนี้มีแบ่ง100 บาทนะคะ ฟอร์มเตี้ยๆแดงๆนะคะ ใบดกๆนี่สุวรรณภูมินะคะ สุวรรณภูมิก็มีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ หน้าเงาๆนะคะ แต่นี้ใบจะเปื้อนดินนิดนึงนะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นดินเลยนะคะ ไม่ได้โรยหินไว้ หินมันจมนะคะ อันนี้นะคะคือลูกไม้หูยกนะคะ ที่หนูบอกเนี่ยค่ะ ที่หูตรงนี้ค่ะ เขาจะลงไปถึงตรงก้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ มันจะดำลงนิดนึงนะเป็นทรงใบอีกหนึ่งเขาเรียกว่ากึ่งใบพัด กึ่งใบกาบนะคะนี่ สวยมากนะคะ สีโทนประมาณนี้นะคะ สีออกเหลือบๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีแบ่ง150นะคะสำหรับกระถาง4 นิ้ว อันนี้ยุทธหัตถีนะคะ ยุทธหัตถี เส้นใบสวยมากตัวนี้ก้านแข็งใบแข็งนะคะ พอโตเขาจะกัดสีโทนประมาณนี้ค่ะ ยุทธหัตถีนะคะ หนูจับการรวมให้ดูนะคะ อันนี้ใบใหม่ นางสุชาดานะคะ นางสุชาดาตอนนี้ก็มีแบ่งกระถาง4 นิ้วอยู่ที่50 บาทนะคะสำหรับนางสุชาดาเขาจะเป็นโทนเปิดๆนะคะเนี่ยตอนเด็กๆก็สีประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเฉลิมพระเกียรตินะคะ สวยมากนะคะ สีแจ่มมาก เดี๋ยวจะพาไปชมกระถาง4 นิ้วอีกทีนึงนะคะ ข้างกันใบแดงนี่นะคะ สังเกตดูถ้าเฉลิมพระเกียรติเม็ดจะถี่ๆนะคะ ขาวถี่ๆแต่อันนี้เม็ดจะห่างนิดนึงนะคะ อันนี้คือเจ้าหญิงนะคะ เจ้าหญิงก็มีแบ่งอยู่ที่100 บาทเช่นเดียวกันนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเหมือนกันค่ะ อันนี้สวยมากนะคะ นี่ จบพระนครนะคะ ตัวนี้ก็มีแบ่ง100 บาทค่ะ จบพระนครนะคะ สวยมาก ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ไซส์ที่ส่งก็ใบใหญ่มาแล้วนะคะ ต้นโตแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นเจ้าฟ้ากุ้งนะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ เจ้าฟ้ากุ้งนี่ค่ะ สวยมาก อันนี้ลุงไม้ไก่ชมพูนะคะ ต้นละ100 บาท ตัวนี้ก็เริ่มกัดข้างในมาแล้วด้วยนะคะเนี่ยค่ะเป็นลุงไม้ไก่ชมพูนะคะ100 บาทค่ะ แก้วมังกรนะคะ มีอยู่1ต้นค่ะ50 บาทนะคะ แก้วมังกรหนุมานออกศึกนะคะ ถ้ากัดลายเต็มๆจะกัดประมาณนี้นะคะ ตัวนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะหนุมานออกศึก พญาพานทองค่ะ เจอต้นมา1ต้นนะคะ เหลือต้นสุดท้ายแล้วให้ไป50 บาทค่ะ สวยมากค่ะอันนี้ลูกไม้นะคะ นี่ลูกไม้เมล็ด อันนี้อันดามันนะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ อันดามัน ม่วงจรัสกุลนะคะ ไม้โทนม่วงนะคะ มันจะใบหยิกๆแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์ของเขาเลย อันนี้ให้ไป100 บาทค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ต้นละ150 บาทค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์อันนี้จะเป็นมหาพลนะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ มหาพลนะคะ ไม้เก่าหายากค่ะตัวนี้นี่ค่ะใบสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้สวยมากนะคะนี่ตอนเด็กจะเป็นโทนเขียวนะคะ สวยมากเลย นี่ค่ะ นะคะ ไก่มเหสวนตอนโตนะคะ จะเป็นโทนประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้ใบจะสีซีดนิดนึงนะคะ อยู่ในร่มนะคะตอนเด็กๆจะเป็นจุดๆมาก่อนนะคะ อันนี้แก้วโกเมนนะคะ แก้วโกเมนก็มีแบ่ง100 บาทนะคะ เป็นบอนเก่าค่ะตัวนี้ เนี่ยค่ะ เอกชัยตอนเด็กจะเป็นโทนประมาณนี้นะคะ มาจากสีเขียวเลย ต้นละ100 บาทค่ะ โตกัดชมพูนะคะ อันนี้สุดปรารถนานะคะ ต้นละ100 บาทค่ะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อันนี้ก็นพเก้านะคะ ต้นละ100ค่ะ มีหลายต้นอยู่นะคะ นี่ก็ใช่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นใบหอกนะคะ ชมพูพาสเทลนะคะ สีสวยมาก ตัวนี้ให้ไป100 บาทนะคะ ใบหอกค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ สีแบบเหลือบๆ อันนี้กำลังกางออกนะคะ ใบใหม่เนี่ยค่ะ สีเหลือบสวยมาก ใบแข็งนะคะ ตัวนี้ให้ไป150 บาทค่ะ สีสวยนะคะ อันนี้คือพรมณีนะคะ พรมณีให้ไป150ค่ะ อันนี้ชื่อดีเหมือนกันนะคะ สีก็สวยนะคะ ลายสีสวยมากใน1ใบนะคะ อันนี้ชื่อว่าซับอัมพรนะคะ ต้นละให้ไปต้นละ100 บาทนะคะซับอัมพร นายทองเหม็นนะคะ ตัวนี้ตับวีรชนค่ะ ให้ไป100 บาทนะคะ ทรงใบเขาจะเป็นใบพลิ้วๆนะคะ ตัวนี้ ราหูอมจันทร์นะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ ที่หนูบอกนะคะ เป็นสีโทนมืดๆนะคะ อันนี้เริ่ม ใบใหม่ก็เริ่มกัดมานิดๆแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ไป120 บาทนะคะ ถ้ากัดเต็มก็จะเป็นแบบที่หนูถ่ายต้นแม่ให้ชมนะคะ สวยมากๆนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือเฉลิมพระเกียรตินะคะ สังเกตได้ว่าใบดกมากแต่ต้นจะไม่สูงนะคะ จะขอบกระถางเนี่ยค่ะไซส์4นิ้วให้ไป100 บาทนะคะ ชื่อว่าเฉลิมพระเกียรติค่ะ ปีกนางฟ้านะคะ ปีกนางฟ้าจะออกโทนขาวก้านเข้มนะคะต้นละ50 บาทค่ะ อันนี้นะคะ นารีบุรพานะคะ ไม้ป้ายชมพูนะคะ แล้วตรงเขียวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกัดสีด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไป150ค่ะ นารีบุรพานะคะ สองอุทยานนะคะ ราคา80 บาทนะคะสองอุทยานเป็นไม้เก่านะคะน่าสะสมตัวนี้ใบแข็งก้านแข็ง อันนี้นะคะเป็นไม้ที่มีหูใต้ใบนะคะ ทรงใบคล้ายๆพญาหงส์นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าศรีธนนชัยนะคะ ให้ไป150 บาทนะคะ จะกัดลายๆแบบนี้ค่ะ เริ่มกัดมาแล้ว แล้วก็โตเขาจะมีหูใต้ใบนะคะ ตัวนี้ศรีธนนชัย150ค่ะ นี่ค่ะพญาหงส์เจอพอดีเลย อยู่ที่ราคา150 บาท เท่ากับศรีธนนชัยนะคะ ตัวนี้ก็ออกโทนส้มนะคะ โตมีหูใต้ใบสวยมากค่ะ ตัวนี้150นะคะพญาหงส์เทพอมรินทร์นะคะ นี่ ให้ไปต้นละ100 บาทค่ะ เทพอมรินทร์จะกัดสีชมพูทั้งใบนะคะ ตัวนี้ กำแพงแสนนะคะเขาจะออกหน้าเปิดๆนะคะ ตัวนี้ให้ไป35 บาทนะคะกำแพงแสน เปิดเคี้ยวเปิดออกแดงนะคะ ตัวเนี้ยนะคะ หน้าเปิดเดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ อันนี้ให้ไป35ค่ะ อันนี้มีอยู่ต้นเดียวนะคะ น่าจะแผงมาจากอะไรสักอย่างนะคะ แต่มันเป็นแผงแดงทั้งใบเลยนะคะ ใบออกหอกๆหน่อยนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทค่ะ หอกสีแดงแล้วกันนะคะ ลูกไม้รหัสซอโซ่นะคะต้นละ100 บาทค่ะ เม็ดเขาจะใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นศิลากนกนะคะศิลากนกต้นละ60 บาทนะคะ ลายประมาณนี้ค่ะ เขาชื่อศิลากนกนะคะ อันนี้ราศีพฤษภค่ะต้นละ200 บาทนะคะ ฟอร์มสวยมากนะคะ ราศีพฤษภกระถาง4นิ้วนะคะรากทะลุเรียบร้อย อันนี้ก็นางรากสดป้ายนะคะต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคา120 บาทค่ะ บางใหญ่นะคะ บางใหญ่หน้าหวานๆนะคะ ตัวนี้ให้ไป100 บาทค่ะ อันนี้เทพประสิทธิ์นะคะต้นละ100นะคะ โทนเข้มๆนะคะ เทพประสิทธิ์ เนี่ยค่ะ อันนี้นางสุชาดานะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ แสงพระธาตุนะคะ ต้นละ60 บาท ตัวนี้จะออกพื้นขาวเม็ดแดงนะคะ ลูกไม้ตัวนี้หนูลืมรหัสไปแล้วนะคะ เปิดๆนะคะ ถ้าจำไม่ผิดรหัสสอเสือนะคะ ให้ไป80 บาทค่ะ โทนชมพูนะคะ เพชรจินดาค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่มีหูใต้ใบตัวหนึ่งนะคะ ต้นละ100 บาท โทนชมพูใบใหญ่นะคะ ตัวนี้ อันนี้เมืองนครพนมนะคะ ไม้กลมเลย อันนี้ต้นละ80 บาทค่ะ เมืองนครพนม อันนี้นะคะสุรพลตอนโตนะคะ จะเป็นประมาณนี้ นะคะ อันนี้มีแบ่งด้วยนะคะต้นละ100นะคะ กระถาง4 นิ้ว อันนี้จะพามาชมต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พามาชมแม่เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างด่างเยอะด่างน้อยแล้วแต่ใบนะคะ ตัวนี้มีกระถาง4 นิ้วแบ่ง80 บาทนะคะ อันนี้เมืองจันทร์นะคะเขาจะแดงได้แบบเข้มๆใบแข็งเลยนะคะ ทั้งใบอาจจะมีจุดนะคะ แต่ว่าไม่เยอะนะคะสำหรับพันธุ์นี้จุดจะไม่เยอะนะคะ ตัวนี้มีแบ่งราคา150 บาทนะคะ เมืองจันทร์ โอ้ยตรงนี้สีสวยมากเลยนะคะ ถ้าใครจำได้ตรงนี้ที่มันเคยแบบว่ายุบใบไหม้ไปนะคะ ช่วงเมษานะคะ ตอนนี้เริ่มฟื้นแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็รุ่นพี่ของใบไผ่ออกโทนม่วงดำนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านนี้พ่อเพิ่งลงกระถางใหม่นะคะ ก็เลยยังไม่ได้มาถ่ายให้พี่ๆชมนะคะ เนี่ยค่ะ เมืองจันทร์นะคะ เข้มมาก ออกโทนเข้มออกน้ำตาลเลือดหมูนะคะ น้ำตาลแดงเลือดหมูเนี่ยค่ะ สวยมากเลยใบใหญ่นะคะ อันนี้หยาดฝนนะคะหยาดฝนก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วนี่ค่ะ นี่ค่ะนารีบุรพานะคะ อย่างที่หนูบอกตรงไอ้ที่เป็นเขียวๆนะคะเขาจะกัดชมพูมาด้วยนะคะ แต่มันจะไม่กัดทึบเหมือนตรงที่ป้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ สวยมาก ด้านขวาก็จะเป็นพราวนะคะพราวก็จะมีแบ่งอยู่ที่200 บาทนะคะ ตัวนี้หายากแล้วก็กัดสีสวยค่ะใบใหม่กำลังกัดออกมานะคะ วันนี้เสียงรถจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงทำนากันอยู่นะคะ เดี๋ยวเสียงรถไถก็จะดังต๊อกๆนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะลูกไม้เหลืองนะคะ มันจะไม่ใช่เหลืองแบบเหลือง 100% เลยนะคะ จะเป็นแบบเหลืองผ้าส้มนิดหน่อยนะคะ โตมาแล้วก็จะมีจุดนะคะ จุดสีชมพูชมพูแบบนี้นะคะสำหรับอันนี้นะคะ จะมีกระถาง4 นิ้วแบ่งอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะสำหรับไม้ตัวนี้นะคะ อันนี้หนูเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ เนี่ยค่ะเลี้ยงไว้กับพวกหล่อน้ำนะคะ นี่เลยสวยมากต้นแม่เขานะคะ มีผ่าทำจำนวนไปแล้วค่ะตัวนี้ อันนี้ฉัตรทินกรนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่200 บาทนะคะ สวยมากนะคะ ยิ่งโตมันจะยิ่งสวยนะคะ ตัวนี้มันแบบเปิดด่างตอนโตค่ะ นี่อันนี้จะเป็นกระบี่ในร้อยนะคะเขาเป็นไม้ด่างนะคะ แต่ว่าเป็นใบหอกใบไผ่นะคะ ตัวนี้อันนี้เลี้ยงนอกตู้ก็ใบแข็งดีนะคะ แต่ว่าฟอร์มเขาจะสู้พวกเขาเรียกอะไรสูงสู้พวกต้นอีกฟอร์มหนึ่งไม่ได้เพราะเขาเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ต้องเอาไว้ที่โล่งๆนะคะ เดี๋ยวต้นอื่นมันจะคุมนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้มีแบ่ง150นะคะสำหรับ กระบี่ในร้อยนะคะ หนูก็เลยเอามาไว้ขอบๆนะคะ เพื่อที่พวกสูงๆใบใหญ่ๆเขาจะได้ไม่เข้ามาคุมนะคะ อันนี้คือยักษ์ปักหลันนะคะ ยักษ์ปักหลันก็มีแบ่ง150 บาทนะคะ เป็นไม้ป้ายค่ะตัวนี้ นี่ค่ะเพชรจินดานะคะ เนี่ยค่ะถ้าแบบโตเต็มที่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูหูใต้ใบมันเยอะมากๆนะคะแล้วใบเขาใหญ่ด้วยนะคะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะแล้วดูหูเตะเยอะมากๆนะคะเวลาโตขึ้นหูจะขึ้นเยอะนะคะตัวนี้เป็นโทนชมพูนะคะยิ่งได้แดดดีชมพูจะเข้มนะคะ เข้มแบบเข้มจัดเลยนะคะตัวนี้อันนี้มีแบ่ง100บาทนะคะเดี๋ยวจะไซส์เอาไซส์กระถาง4นิ้วให้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เพชรจินดาค่ะ สำหรับใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ แบบว่ายังไม่รู้ว่าจะสั่งซื้อยังไงนะคะก็ลองโทรมาสอบถามที่เบอร์ 0642824363 ได้นะคะมีเก็บเงินปลายทางนะคะคือแบบว่าถ้าใครไม่สะดวกโอนนะคะรอเก็บเงินปลายทางอยู่ที่บ้านได้นะคะก็คือหนูส่งไปแล้วพี่ไปรษณีย์เอาไปให้แล้วค่อยจ่ายเงินนะคะก็ประมาณนี้นะคะก็ก่อนที่หนูจะสมมุติโทรมาสั่งนะคะหนูก็จะรวมยอดให้เป็นยอดเท่าไหร่นะคะ พี่ๆจะได้เตรียมเงินไว้ถูกนะคะเพื่อที่จะจ่ายพี่ไปรษณีย์นะคะนี่อันนี้มิ่งมเหสีนะคะมิ่งมเหสีก็จะมีแบ่ง100บาทนะคะตัวนี้มีหูเหมือนกันนะคะใบใหญ่เหมือนกันมีหูใต้ใบเหมือนกันค่ะ นี่อันนี้เป็นพญาพันวังนะคะต้นคู่กับพญาพันวังด้วยกันเดี๋ยวหนูขออนุญาตวางก่อนนะคะต้นหนักมากเนี่ยค่ะ เป็นต้นคู่เหมือนกันนะคะนี่ กระถางสี่ไม่สี่แล้วค่ะกระถาง6นิ้วนะคะกระถาง6นิ้วเนี่ยกัดสีแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นพญาพันวังต้นคู่นะคะถ้าใครรับนะคะกระถางนี้หนูขออยู่ที่ราคา300บาทนะคะพญาพันวังต้นคู่นะคะต้นใหญ่แล้วแล้วก็กัดสีแดงมาเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ2ต้นคู่ในกระถางค่ะอันนี้เป็นต้นคู่นะคะนางวิชุดากับหนุมานจองถนนนะคะอยู่ตับรามเกียรติ์ทั้งคู่เลยตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา120บาทนะคะต้นใหญ่แล้วนะคะนี่ค่ะ สวยมาก ก็อันนี้คือชนะมารนะคะแดงเงาเลยนะคะตัวเนี้ยใบจะเลื่อมๆนะคะให้ไปราคา100บาทค่ะอันนี้มีต้นเดียวนะคะมีชื่อว่านางวารีนะคะเขามีอีกชื่อนึงแต่หนูจำไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะ นางวารีอันนี้ให้ไป35บาทค่ะซับอนงนะคะซับอนงให้ไปราคา100บาทนะคะซับอนงวันนี้มีมาแบ่ง2แบบนะคะซับอนงกับ ซับอนงมงคลซับแล้วก็จะมีซับอัมพรนะคะนี่ค่ะพาวกระถาง4นิ้วก็กัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะต้นที่หนูฟอร์มประมาณที่หนูส่งก็คือกัดสีมาประมาณนี้แล้วนะคะ200บาทนะคะกระถาง4นิ้วนะคะไอที่มือหนูนะย่านะคะเดี๋ยวหนูจะถอนให้ก่อนจะส่งนะคะก็นางรากสดแผงนะคะแผงก็คือไม่ป้ายนะคะมีแบ่ง35อยู่ค่ะยังมีจำนวนให้อยู่นะคะพญามนนะคะหน้านี้จะเม็ดถี่ๆเลยนะคะมีแบ่ง50บาทค่ะนี่ค่ะหลายท่านถามมานะคะรางที่ปลูกตรงนี้นะคะนี่ถ่ายมุมนี้ให้ดูนะคะ คือเขาจะอยู่มุมหัวตู้นะคะประมาณนี้ กว้างประมาณ1เมตรยาวประมาณ2เมตรนะคะก็ใช้ท่อ PVC ทำรางแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใช้พยางบอกกบนะคะ ใส่หล่อรองน้ำนะคะ ไม่ให้เขารั่วนะคะ น้ำไม่รั่วแล้วก็ใส่ต้นไม้เราไปเลยนะคะ แต่หนูไม่รู้ว่าได้กี่กระถางนะคะ น่าจะเกิน30นะคะ ที่ใส่อยู่เฉพาะตรงนี้นะคะ นางเสือดาวนะคะ จุดจะเยอะมากๆนะคะ ตัวนี้ต้นละ50 บาทค่ะ นางเสือดาวบอนเก่านะคะ อันนี้ลูกไม้ใบพัดนะคะ นี่สีเข้มๆเลย อันนี้ต้นละ100 บาทค่ะ เป็นม่วงเข้มนะคะ แบบออกไปทางดำเลยเนี่ยค่ะมนเทียนทองนะคะ กระถาง4 นิ้วก็จะเริ่มกัดมาแล้วแบบนี้นะคะ อันนี้150 บาทค่ะ สุวรรณภูมินะคะ ราคา80 บาทค่ะ สุวรรณภูมิ อันนี้สุรพลนะคะ100 บาทค่ะ อันนี้ก็วังทองนะคะต้นละ100 บาทค่ะ วังทองจะเป็นไม้กระดูกนะคะ เดี๋ยวเส้นใบเขาจะชัดเป็นสีดำๆนะคะ ตัวนี้สวยมากเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ใบหอกโทนน้ำตาลเข้มนะคะ เส้นใบออกดำๆนะคะ ตัวนี้ให้ไป100 บาทค่ะ ใบหอกนะคะ อันนี้เขื่อนนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ เป็นเขื่อนที่โทนแดงก้านก็แดงนะคะ ใบแข็ง อันนี้ให้ไป150 บาทนะคะ เป็นฟอร์มออกฟอร์มเตี้ยๆนะคะ ตัวนี้อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีด่างเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เริ่มกัดเม็ดมาแล้วนะคะ เม็ดสีออกชมพูแดงนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้หนูให้ไป80 บาทค่ะ เพชรเจ็ดสีต้นนี้นะคะ อันนี้เป็นลูกไม้กอไก่ค่ะ โทนเข้มเม็ดแดงตัดมานะคะ เลื่อมด้วยนะคะ ตัวนี้ให้ไป50 บาทค่ะกอไก่ อันนี้สุโขทัยนะคะ ใบไทยตัวเก่านะคะ สีชมพูตัวนี้ให้ไป50 บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกไว้ข้างๆตู้นะคะ นี่หลายคนถามตัวนี้กันมาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้หนูยังไม่ได้ผ่าชุดใหม่ไปนะคะ เดี๋ยวถ้าผ่าแล้วจะมาอัปเดตนะคะ เขามีชื่อด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวจะต้องไปถามพ่อก่อนค่ะ นะคะ เพราะว่าไม่ได้ผ่านานแล้วค่ะ ตัวนี้ นี่แล้วก็จะพามาดูต้นนี้นะคะราหูอมจันทร์ นะคะ เมื่อวานยังไม่กลางเต็มที่เลยวันนี้เริ่มแบบเต็มใบแล้วนะคะ นี่ค่ะราหูอมจันทร์ก็จะมีแบ่ง120นะคะ นี่ค่ะ เวลากัดเต็มเขาก็จะมีลายขึ้นมาแบบนี้นะคะ มีลวดลายขึ้นมาบนพื้นใบนะคะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นสีเข้มๆอย่างที่หนูให้ดูนะคะ นี่ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ อันนี้มีคนถามมาเยอะเลย ยังไม่ได้ผ่าเลยนะคะ อันนี้หนูเก็บจากลูกไม้เมล็ดนะคะ ถ้าจำไม่ผิดหนูจะขายไปช่วงประมาณต้นปีนะคะ ลูกไม้ชุดเนี้ยขายออกไปหมดเลยนะคะ จะเหลืออยู่ประมาณ ถ้านับไม่ผิดนะคะ ประมาณ 4-5 ต้นนะคะ ที่เหลืออยู่ นะคะ ตอนนั้นน่าจะยังไม่เข้าตาใครนะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆมันดูยากนะคะ พวกลูกไม้แบบนี้ค่ะ ต้องเลี้ยงจนโตแล้วมันจะแบบเต็มฟอร์มถึงจะเห็นว่า เอ๊ะต้นนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้อำนาจนะคะอำนาจก็มีแบ่งอยู่ที่150 บาทค่ะอำนาจจะเป็นสีแบบสวยมากนะคะ หนูชอบโทนแล้วก็ชอบทรงใบเขาจะเป็นใบพัดนะคะ กึ่งใบกาบตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะคือขุนพลอาสาศึกนะคะ เป็นไม้โบราณนะคะ ใบยาวแล้วก็ใบแข็งด้วยนะคะ ยิ่งโตยิ่งใบแข็ง อันนี้มีแบ่ง150นะคะ ขุนพลอาสาศึก เนี่ยค่ะ จะให้ดูทวีลาภนะคะ ถ้าได้แสงเต็มที่มันจะแบบสีแจ่มมากนะคะ ตรงที่เขากัดชมพู เขามาจากสีแบบนี้นะคะ ออกเขียวเขียว เขาเรียกอะไร ออกเขียวเขียวดำๆนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆกัดมาเรื่อยๆนะคะสำหรับพันธุ์นี้นะคะ ก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ เขาก็จะกัดมาเรื่อยๆค่ะ คือทวีลาภหน้าม่วงนะคะ ไม่รู้หนูบอกชื่อไปหรือยังนะคะ ตัวนี้มันจะมาจากเข้มๆนะคะ ตอนเด็กจะเป็นสีมืดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นไม้กัดสีค่ะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ ไม่ได้พามาดูหลายวันเลยตรงนี้นะคะ เหมือนน้ำจะเริ่มแห้งนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ ชมพูพานของเมือง เป็นไม้ที่สะโพกกว้างนะคะ ใบจะใหญ่ตัวนี้นะคะ เป็นบอนเก่าหายากแล้วนะคะสำหรับชมพูพานคลองเมืองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นชมพูพานเฉยๆ ตัวนั้นจะเป็นเขาเรียกใบหอกใบยาวนะคะ อันนี้ใบหอกก็สวย มันมีสีโทนแบบนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะไปให้ชมนะคะ เพราะว่าหนูไม่แน่ใจว่าหนูผ่ามาจากต้นไหนส่วนใหญ่ลูกไม้นะคะ จะไม่ได้เขียนแท็กไว้ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ ใบหอกนะคะ ทรงใบแบบนี้มีแบ่งอยู่ค่ะ ก็อันนี้เป็นมัจฉานุนะคะ มัจฉานุก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา 100 บาทค่ะ เจอดาวเหนือหนึ่งต้นนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ให้ไป 100 บาทนะคะ ดาวเหนือ หมอยอดเดชนะคะ ต้นละ 100 บาทค่ะ หมอยอดเดช ใบกลมๆนี่คือขุมทองนะคะ ขุมทองให้ไปต้นละ 150 ค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ใบหอกสีเหลือบนะคะ นี่ ต้นละ 150 บาทนะคะ ต้นใหญ่แล้วล้นกระถางแล้วนะคะ ยาวสีเหลือบเลยนะคะ ตัวนี้ นี่อันนี้คือเทวกรรมรังรักแบบไม่ด่างนะคะ ไม่ด่างแต่เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ กัดแดงมาแล้ว ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 70 บาทค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นใบหอกสีเหลือบนะคะ โทนทรงใบคล้ายๆที่หนูให้ดู ทรงใบเดียวกับต้นที่หนูให้ดูนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา เอาไป 100 บาทนะคะนี่ ใครชอบใบป้อมๆนะคะ ใบป้อมๆกลมๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา 100 บาท ชื่อนินซับนะคะ นิลซับ ยักษ์ตีเมฆนะคะ ตัวนี้นี่ อันนี้ให้ไปราคา 200 บาทนะคะ ตับรามเกียรติ์ตัวนี้ใครชอบสะสมนะคะ ตัวนี้หายากค่ะนี่ค่ะทรงใบนี้เลย นี่ค่ะ อันนี้องครักษ์นะคะ ราคา 100 บาทค่ะ ใบแข็งก้านแข็งมากนะคะ ตัวนี้ อันนี้ขุนสามชนนะคะ จะเป็นโทนชมพูนะคะ ใบก็แข็งนะคะ ตัวนี้ให้ไป 50 บาทนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะตัวนี้ เทพนรสิงห์นะคะ หนูจะมีไซส์นี้แบ่งนะคะ ไซส์ 200 บาทก็คือเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว 200 บาทค่ะอันนี้เป็นไม้กาบนะคะ ชื่อว่าเทพธิดาทักษิณนะคะ หายากค่ะ ตัวนี้ให้ไปราคา 100 บาทนะคะ เทพธิดาทักษิณ นี่จบพระนครนะคะ ต้นละ 100 ค่ะ ใบใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ชื่อท้าวรำไพนะคะ กระถางนี้หนูให้ไปกระถางละ200 บาทนะคะ ต้นใหญ่แล้วค่ะ อัพกระถางได้เลยนะคะนี่ค่ะ เวลาได้ไม้ไปนะคะ ก็พักก่อนได้นะคะ ไม่ใช่ พอถึงนะคะ ก็พักไม้ก่อนนะคะยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะคะ พักสักอาทิตย์2อาทิตย์เพื่อให้ไม้มัน อยู่ตัวดีก่อนนะคะ เพราะว่าการเดินทางมันทำให้ไม้กระเสาได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าพักนานยิ่งดีนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกไม้หนูนะคะ จะกัดสีประมาณนี้นะคะ ที่หนูมีแบ่ง นี่ อันนี้มีแบ่งเหลือต้นสุดท้ายนะคะ อยู่ที่50 บาทค่ะ โอ้ตรงนี้สวยมาก นี่ค่ะ กันหาชาลีตอนกัดเต็มจะเป็นโทนประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบอนเก่านะคะ สวยมาก ยิ่งเลี้ยงแบบว่านอกตู้แดดดีๆนะคะ สวยเลยนะคะ อันนี้หนูเลี้ยงแดด 60-70% อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวถ้าหน้าร้อนนะคะ หรือว่าหน้าหนาวมีการเปลี่ยนสแลนปรับเปลี่ยนแสงเดี๋ยวหนูก็จะมาแจ้งนะคะ มาอัปเดตให้ชมนะคะ อันนี้จะมืดหน่อยนะคะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่า ตอนนี้ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ หนูมาถ่ายก่อนกลับบ้านนะคะ ถ่ายก่อนกลับเข้าบ้านค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปใน เพราะว่าสวนอันนี้จะอยู่ติดถนนนะคะมันอาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรอย่างที่หนูบอกนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น หมอยอดเดชนะคะ หนูว่าพี่ๆหลายคนน่าจะจำได้นะคะ สวยมากนะคะ หมอยอดเดชตัวนี้ก็จะมีแบ่ง100 บาทนะคะ พามาชมต้นแม่ค่ะ ข้างๆกันก็จะเป็นมนเทียนทองนะคะ ถ้ากัดเต็มเนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลย นะคะอันนี้ให้ดูมุมกว้าง สวยมากนะคะ มนเทียนทองเขาจะมีใบเป็นเอกลักษณ์มากนะคะสำหรับพันธุ์เนี้ยเส้นใบเขาจะสวยมากเลยนี่ค่ะ นะคะใครชอบไม้เก่าน่าจะชอบตัวนี้นะคะ ออกโทนส้มๆนะคะ ตัวนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา150นะคะ มนเทียนทอง อันนี้นินเพชรนะคะ นินเพชรก็มีแบ่ง100 บาทค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้พวกที่จุดถี่ๆนะคะ สีแบบ เข้มๆนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ชนะมารตอนโตนะคะ มันจะแดงๆแบบนี้เลยนะคะ แดงทั้งใบสวยมาก ไอจุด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 นี่คืออะไรรู้ไหมคะ ดินนะคะ ดินมันกระเด็นใส่นะคะ ตอนฝนตกหลายวันนะคะ หอกสตะโลหะนะคะ ตัวนี้ก็เริ่มกัดสีมาแล้ว เป็นใบเขาเรียกอะไร ใบกาบนะคะ ใบกาบคล้ายๆพวกพญานาคราช แต่กัดออกโทนส้มแดงนะคะ ตัวนี้ให้ไป100 บาทค่ะ หอกสตะโลหะนะคะ บอนเก่ามหัดไทยนะคะ ชื่อมหัดไทย ไม้เข้มๆอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นตับวีรชนนะคะ ชื่อนายเมืองนะคะ นายเมืองให้ไป150 บาทค่ะ นายเมืองนี่ค่ะ เริ่มกัดมาแล้วด้วย นี่นะคะกระบี่ในร้อยจะมีไซส์นี้นะคะ150 บาทนะคะ ไซส์กระถาง4 นิ้ว ด่างมาสวยแล้วนะคะ อันนี้กันหาชาลีนะคะ ให้ไปกระถางละ300 บาทนะคะ ตัวนี้หายากค่ะ กันหาชาลีนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือแบบกัดเต็มของเทพนรสิงห์นะคะ นี่ก็คือไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวแบบนี้ อันนี้กำลังจะทิ้งใบแล้วนะคะ ใบล่างเขานะคะ ก็กัดเต็มจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าสวยนะคะ ไม้พวกนี้คือพอได้กัดแล้วจะกัดสวยมาก อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกระถาง4 นิ้วนะคะ มีแบ่ง200 บาทค่ะ เทพนรสิงห์นี่ค่ะ เทพนรสิงห์นะคะ ไซส์ที่หนูส่งก็เริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะ อันนี้ให้ไป200 บาทนะคะสำหรับเทพนรสิงห์ค่ะ แบบเดียวกับพญาหงส์นะคะนี่ค่ะ ไม่รู้ในกล้องเห็นหูหรือเปล่านะคะ หนูพยายามถ่ายช้อนใต้ใบให้ดูเลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะยกให้ดูนะคะ สวยมากนะคะ ใครชอบแบบโทนแดง แดงยันก้านเลยนะคะ สำหรับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กระถาง6 นิ้วนะคะ จะให้ไปอยู่ที่ราคา280 บาทนะคะ เป็นฟอร์มไม่สูงนะคะ ใบเขาจะเงาเงาเลื่อมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สีธนนชัยนะคะ สีธนนชัยก็จะมีหูใต้ใบนะคะสำหรับพันธุ์นี้สีธนนชัยมีแบ่งอยู่ที่ราคา150นะคะสำหรับกระถาง4 นิ้วเนี่ยค่ะเขาจะมีหูใต้ใบแบบนี้นะคะ ใบสวยมาก ใบลายๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เผื่อใครอยากได้นายท้องเผ่นกระถาง4 นิ้วนะคะ อุ้ยกระถาง6 นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะ บอกผิดนี่ค่ะ ฟอร์มพุ่มสวยมากนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคา260 บาทนะคะ เป็นกระถาง4 นิ้ว เอ้ยกระถาง6 นิ้วนะคะ พูดผิดกระถาง6 นิ้วค่ะ หรือถ้าใครอยากได้กระถาง4 นิ้วจะราคา100 บาทนะคะ อันนี้เป็นกระถาง6 นิ้วมาแบ่ง1กระถางค่ะวันนี้มีโทนใบไผ่นะคะ ออกโทนม่วงเข้มนะคะ ไปทางดำเลยนะคะ ตัวนี้สีแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสีจริงเลยนะคะ เป็นใบหอกใบไผ่นะคะ ที่หนูชอบถ่ายดูที่อยู่ข้างก๊อกน้ำค่ะ เลี้ยงนอกตู้ดีมากๆนะคะ เป็นฟอร์มไม่สูงฟอร์มเตี้ยนะคะตามสไตล์ใบหอกใบไผ่นะคะ ตัวนี้มีแบ่งกระถางนี้นะคะ หนูแบ่งให้อยู่ที่ราคา250 บาทค่ะ กระถาง6 นิ้วนะคะ ก็มีอีกสีหนึ่งคือสีนี้นะคะ สีออกโทนเขียวเปิดดำนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้มีแบ่งกระถางละ200 บาทนะคะ อันนี้บอนเก่านะคะ หนูไม่ทราบชื่อนะคะนี่ให้ดูมุมกว้างก่อน ทรงใบจะแบนๆนะคะ ใบสีเหลือบๆเม็ดขาวนะคะ ไม่มีชื่อนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ การออกสีประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ใบดกมากเลย ให้ไปราคาบอนเก่าตัวนี้ให้ไป200 บาทนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ สีมันจะโทนประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ใบจะดกๆ อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านแบบด่างน้อยนะคะ แต่เขาก็ด่างมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะให้ไปกระถางละเอาไป60 บาทนะคะ มีหลายกระถางอยู่ค่ะ ก็จะติดด่างน้อยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าด่างแล้วเศรษฐีพันล้านค่ะเนี่ยค่ะ ก็คือติดด่าง ประมาณนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะมีหลายต้นอยู่นะคะก็จะเลือกติดด่างไปบ้างแบบอย่างนี้นะคะ อันนี้รหัสยอยักษ์นะคะรหัสยอยักษ์เป็นลูกไม้เปิดโทนนี้ค่ะอันนี้มีแบ่งอยู่ที่ราคา60 บาทนะคะลูกไม้รหัสยอยักษ์ค่ะนี่ค่ะอันนี้คือออกโทนส้มนะคะเขาชื่อว่าสีลำพูนนะคะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะสีลำพูนนี่ค่ะกัดสีส้มมาแล้วนะคะอันนี้โทนเข้มอีกหนึ่งตัวนะคะชื่อพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูก็จะมีแบ่งอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะกระถาง4 นิ้วนี่ค่ะ ออกโทนเข้มๆมีเม็ดนะคะตัวนี้ยิ่งโตยิ่งใบใหญ่นะคะเนี่ยค่ะสิริโชคก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะอันนี้มีแบ่งต้นละ100 บาทนะคะชื่อสิริโชคนะคะกัดออกชมพูนะคะใบแข็งด้วยนะคะเป็นไม้กัดสีแต่ไซส์ที่ส่งก็เริ่มกัดชมพูมาบ้างแล้วค่ะ มัจฉานุนะคะต้นละ100 บาทค่ะมัจฉานุก็เป็นบอนตับรามเกียรติ์เช่นเดียวกันนะคะโทนขาวเม็ดแดงนะคะใบจะยาวๆนะคะตัวนี้100ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะจดชื่อแล้วก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0642824363 นะคะหรือว่า โทรก็ได้นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เหมือนกันนะคะก็สั่งมาได้เลยนะคะหรือว่ามีข้อสอบถามข้อสงสัยในการปลูกนะคะก็รักมาสอบถามกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะก็ฝากสวนสานิตบอนสีกดติดตามไว้ก่อนได้นะคะเวลาหนูมาลงไม้สวยๆตอนเย็นๆนะคะจะได้เข้ามาดูด้วยกันนะคะเข้ามาแล้วเม้นทักทายกันได้นะคะ